ขายดี อ้วน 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 ยุงกัดนี่ ยุงกัด อ้วน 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 หวาย ฟันไม่มี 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 ยุงกัดไหมลูก เมื่อคืนเนี่ย ยุงกัดไหมครับ ยุงกัดไหม ยุงกัดไหม ดูที่โชคไปไหนนะ โชค นำโชค ไปไหนลูก จะไปเที่ยวแล้วหรือ โอ้ย ไปเที่ยวแต่เช้าเลยล่ะ จะไปเที่ยวแล้วเหรอลูก เที่ยวไหน ไปแล้ว มาหาแม่แล้ว อ้าว มานี่เร็ว มาเร็ว มานี่ ไปเที่ยวไหนมา นี่ มานี่เร็ว อ้าว หนีเฉย อ้วน ขายดีมานี่เร็ว ลุก เร็ว มาเร็ว เร็ว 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 ฮึบ โอ้โห กว่าจะลุกได้ โอ้ย ทรมานอ้วนแท้ ไปไหน ไปไหน เอ้า นี่ โอ้ย ลุกไม่ไหวแล้ว อ้วน ลุกไม่ไหวแล้ว โอ้ย อ้วนลุกไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย นอนดีกว่า นอนแล้ว นอนดีกว่าเนาะ นอนดีกว่าเนาะ เปิดพัดลมให้เมื่อคืนเนี่ย ยุงกัดไหม อู้ก่อน อู้ก่อน ให้อู้ ให้อู้ กูหลับเฉยเลย อู้ก่อน